สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาล Grassroot Greats กันครับ ไม่ว่าจะเป็นเดียโก้มาราโน่สุด96 โรเบโตบาโจ ฟูดี้ ลิเบอรี่ เอียนไรท์เปาโลดิบาล่า ด็อกบา แม็กอลิสเตอร์ บูโน่ ฮัมซิกตามตรงนี้ รวมถึงเจมี่วาร์ดี้ โอลิเซ่ และก็อาราโฮนะครับ เป็นนักเตะที่โหดมากๆ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิด guiding หานักเตะพวกนี้เข้าทีมกันนะ มีอยู่ 12,000 FC Point รวมถึงแพ็คใน store นิดหน่อยที่ได้ save เก็บเอาไว้นะครับ83คูณ14 84คูณ5นู่นนี่นั่น แล้วก็เดี๋ยวเปิดแคมเปญอะไรเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆในวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้การ์ด Grassroot Greats เข้าทีมกี่ใบเดี๋ยวจะลองคำนวณดูนะว่าไอ้12,000เนี่ยเราจะได้การ์ดเขียวๆฟ้าๆหรือไอคอนกี่ใบเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ FUT Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เราจะสตาร์ทจากแพ็คที่เก็บไว้ก่อนเลยครับ เริ่มจาก 83คูณ10 ตรงนี้เลยนะ let's go ตามมาด้วย inform เลยนะครับ ตัวแรก ใครเอ่ยดิอาสเหรอ 83คูณ10 อันที่ 2 ถ้ามันเป็นการ์ด Grassroot Greats ออกจริงๆ มันก็จะขึ้นเขียวๆมาเลยนะเพื่อนๆ แต่ผมยังไม่เคยเปิดได้ตัวที่เป็นฮีโร่ว่ามันจะออกสีฟ้าหรือเปล่า เพราะว่าฮีโร่มันจะออกมาเป็นฟ้าอะไรเงี้ย ส่วนไอคอนก็คงเป็นขาวๆเขียวๆแหละ ก็มีโอกาสออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างนะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่ 3 Come on Inform นะครับ ใครเอ่ย เอ็มบัปเป้มาไม่ใช่นะครับ เป็นคารีม The Dream นะครับคารีม The Dream บวกพัสกิน่านะครับ 1 ตัว ส่วนใหญ่แพ็ค83คูณ10 84คูณ5เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปทำได้ใน SBC นะ แต่ละ week มันก็จะแตกต่างกันไปอย่างช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็น 83คูณ14 ส่วนใหญ่ก็จะทำได้วันละประมาณ 3 ครั้ง เพื่อนๆก็ใส่การ์ดตัวทองไป stat ประมาณ 84 แล้วก็ใส่การ์ดสีดำ inform เมื่อกี้ไปตัวหนึ่งก็จะได้เป็นการลุ้นการ์ดใน promo นะครับ ซึ่งเป็นซองที่ใหญ่มากนะ มากกว่าซองที่เพื่อนๆจะเล่นใน Division Level ได้สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นอ่ะซองนี้ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่มากกว่าด้วยนะครับเพื่อนๆก็ทำได้แค่ดีละ 3-4 ครั้งก็อย่าลืมทำให้ครบแล้วกันนะ เมื่อกี้ก็เป็น 84คูณ5เหมือนกันนะปึ๊บ อู้พิกเลตนี่มันมาซ่อนหลังเฉยเลยเพื่อนๆทำไมมันซ่อนข้างหลังครับเนี่ย Future Star การันตีอันนี้น่าจะเป็นจากการเล่น Rival แล้วก็ Squad Battle อย่างละ10เกมเนาะตัวนี้เป็นใครเอ่ย ตัวนี้ไม่น่าโหดนะตั้งแต่น้อยอ่ะ87อู้อันนี้ก็84คูณ5นะครับมาสแปมไปต่อมาก็จะเป็น84คูณ5เหมือนเดิมมีเยอะมากๆนะครับผมจะไม่ได้ตัวโหดๆบ้างเลยเหรอ มันต้องได้บ้างแหละมา inform อีกแล้วนะครับโอ้โหต่อไป ก็ยังทองอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันซ่อนข้างหลังอีกหรือเปล่ามึงไม่ซ่อนมาเป็นแบบ แม็กลิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซ่อนแบบโหดๆเลยได้ไหมครับไม่เอาแบบพิกเลตอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอัน ก็ยังไม่ใช่นะครับ แต่ว่า มันยังไม่จบหรอกวันนี้เดี๋ยวต้องได้ตัวดีๆบ้างแหละเจมี่วาร์ดี้มาคือตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยเพราะว่าโยซื้อมา1.3 ล้านซื้อมาเป็นตัวจริงอยู่ในทีมถ้าได้มาได้ขายตัวเก่าทิ้งได้นะครับ อันนี้ก็เป็น inform อีกแล้วนะวู้วิคาริโอ ซ่อนข้างหลังอีกแล้วนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราได้นะ83คูณ14อันนี้คืออันที่ทำได้ล่าสุดนะวันนี้เลยนะครับ83คูณ14ก็ยังเป็นทองอีกเหรอจริงเหรอ จริงดิ โฟเดนเหรอ ผมอยากลองอยู่ดูบ้างดิว่ามันจะพลิกก็เป็นอะไร มันก็พลิกทองสองทองหน้าทองหลังกันนี่นะ84คูณ3นี่ก็ยังไม่ออกนะครับมีแคมเปญด้วยนะครับเคลียร์การ์ดซ้ำนิดนึงนะเดี๋ยวจะได้ไปเปิดกันดูรัวได้ด้วยนะครับ87แคมเปญ mix ซึ่งก็ยังมีการ์ดดีๆลุ้นเยอะนะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเปิดเนี่ยลองเปิดกันดูนะเพื่อนๆอาจจะได้ตัวราคาเป็นล้านจากในนี้ก็ได้นะ อิคาดี้ เซอร์ลอส โอลิส เฮ้ยดีสุดแล้วเหรอโอเค88แคมเปญ mix บ้างล่ะอันนี้จะเป็นของอันที่เพิ่งมาใหม่วันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเปิดกันนะเหลือ1ใน3แต่ rate มันเพิ่มจาก87เป็น88ป่ะทำให้เรามีโอกาสเอาตัวดีมากขึ้นแต่ก็ยังได้ตัวเดิมที่ผมได้ไปเมื่อกี้ได้ยังไงวะฮะ อ้าวโหอะไรกันครับเนี่ย ซ้ำไป2ส่วนตัวที่ไม่ซ้ำคือเลซอมเมอร์ไม่83คูณ14อีก1อันนะ หลังจากแคมเปญกดลาเวลมาให้ผม2ตัวยังไม่หายปวดหัวเลยนะครับตอนนี้83คูณ14อีก1อันนะ มินามิโนะอีก1อันไม่ออกเลยนะเนี่ยการูเกตแบบเทพๆเนี่ย ทำไมเป็นสีทองหมดเลยเนี่ย promo นี่เก็บไปเปิด promo หน้าดีไหมเนี่ย ซ่อนหลังหมดเลยไม่ลุ้นเลยอ่ะเพื่อนๆต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะโผล่มาข้างหลังไหมนะครับแต่ก็คือทองอารามมาทุกตัวเลยนะเนี่ยอีกหนึ่งอันมาได้แล้ว ผู้หญิง อ๋อ ลุ้นยังไงดีนะบูโน่แมกลิสเตอร์วาดี้ไม่มีเลยนะครับอันสุดท้ายของแพ็คที่ไม่ได้เติมนะเพื่อนๆกับ SBC 88 การ์ด Root Gate Trade In ในการเอาการ์ด Root Gate ที่เราไม่ได้ใช้ 3 ตัวมาแลกเป็นซอง 88 บวกการันตีการ์ด Root Gate 1 ตัวเนาะแต่จะไม่มีไอคอนกับฮีโร่นะครับมีโอกาสออกตัวดีเยอะนะเพราะว่า 88 ขึ้นไปเนี่ยก็ได้ลุ้น ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาก็อย่าลืมเอาไป EVO ใน quest Curve It In หรือว่า quest EVO ของการ Root Gate ที่เพิ่มเป็นสัตว์90 ก็ค่อนข้างดีมากๆเลย นะครับเพื่อนๆนะต่อมาก็ถึงแพ็คใน store กันแล้วนะครับเรามีอยู่ 12,000 เนาะณเวลานี้ก็จะมีซองหน้าเปิดก็จะเป็นพวกซอง promo นะครับก็จะเน้นเป็นสีเขียวๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะเอาอันไหนก็ได้นะถ้าใครอยากเปิดนะครับถ้าเป็นรูปจับมืออย่างนี้ก็เป็นอันขายได้นะครับถ้าอย่างนี้ก็คืออันขายไม่ได้ก็อยากจะอันไหนก็ตามสะดวกได้เลยนะครับโดยผมก็จะเปิดทุกอันที่มีให้เปิดเลยนะครับโดยผมจะเริ่มจาก Essential 500 กันก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นซองแพ็ค83 คูณ 15 นะครับเพื่อนๆก็เป็นอันที่เปิดแล้วน่ารักน่าลุ้นนะผมว่ายังไงก็ต้องได้การ์ดเข้าทีมบ้างแหละ ไม่ได้ตัวการ์ดรูเกเป็นการันตีมาแต่ก็น่าจะได้การ์ดย่อยพอสมควร มี inform มา1ตัวด้วยนะครับก็ได้อยู่ แล้วก็ได้ตัว loan ด้วยนะตัวละ10เกมนะครับไม่ได้การ์ดเยอะอยู่นะ83 คูณ 15ก็ถือว่าใหญ่กว่าซอง SBC เมื่อกี้ที่เป็น82 คูณ 14นิดนึงนะครับไปอันที่2ก็ยังเป็นสีทองอยู่นะครับ CDM สเปน พรีเมียร์ลีก บัลลงดอร์ winner แน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูความสวยงามหน่อย มันไม่มีสีเขียวเลยอ่ะมันซ่อนข้างหลังหมดเลยอะครับ ซ่อนเหมือนกันใช่ไหมน้องเอ็มบอกโอเคงั้นจะได้ไม่ต้องลุ้นมีเพื่อนๆน้องเอ็มบอกว่าซ่อนหมดเลยนะครับโอเคซ่อนหมดเลยเนาะ ริคาริโอ น่ะตัว loan ยังเกลือเลยอะงงจัดอันสุดท้ายของ Essential 500 Inform แฮร์รี่เคนเหรอ แฮร์รี่เคนอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ค่อยลุ้นเหมือนตอนที่เป็น promo แบบ Future Star ดูแบบหน้าเปิดกว่านี้มันรีมาให้อีกก็เนี่ย500 FC Point เนี่ยมันจะให้เราเปิดชุดใหญ่อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเคเรามาเปิดอันนี้บ้างดีกว่านะครับอันที่ใหญ่ที่สุดใน store แล้วตอนนี้เลยนะกับแพ็คนี้ Premium Grassroot Greats การันตีจะเป็นซองแพ็ค85 คูณ 15 นะแต่ว่าจะมี1ตัวที่พิเศษมันเป็นตัวที่16ว่าเพื่อนๆจะได้เป็นการ์ด Root Gate 1ตัวเลยแต่ไม่ได้บอกว่าเรตติ้งเท่าไหร่อ๋อเรตติ้งมากกว่า89ขึ้นไปด้วย แต่ถามว่า89ยังมีตัวหลอกไหมก็จะมีอยู่เหมือนกันครับแล้วก็มันใช้การ์ดค่อนข้างเยอะใช้เงินเยอะนะ 435,000 coin หรือ 2,500 FC Point เลย ถ้าเราได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้เป็นวิลเลียมตัวผู้หญิง หรือแบบฟูริกริอัสมาเรก็ตัว 20,000 ต้นๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้ตัวแพงๆหน่อยละกันนะ อย่างเช่นเจมี่วาร์ดี้หรือเปาโลดิบาร่านะ 2,500 let's go ก็จะซ่อนหลังเหมือนเดิมนะครับสำหรับ promo นี้ ก็ ดูกันนะครับ งั้นผมกดข้ามมาเลยแล้วกันนะ เพราะมันไม่พลิกกันเป็นสีเขียวอยู่แล้ว อ้าวพาสกาลกรอฟจาก บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็คานาโรกูอีกหนึ่งตัว ไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ มันมีมาให้เปิดอีกแล้วผมว่าน่ารักน่าลุ้นดีนะ มัน 2,500 เจ็บๆดีนะครับไหนขอลองอีกทีนึงซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ จัดไปดิ2,500โอ้โหนะเพื่อน มันไม่มี ถ้าไอคอนมันจะมาข้างหน้าไหมอ่ะ กองหน้าสเปนพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลหรือเปล่า นี่เพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นกองหน้า เพราะว่าเกมที่แล้วมันเป็นกองหน้าไง inform สองตัวเลยมิเกลเมริโนเป็นการ์ดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็นเวอร์ชันกองหน้าซะด้วยแต่87 แต่ก็ยังลงกองกลางได้อยู่นะ มาดูข้างในกันครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรดิบาร่าไม่ใช่ แต่ได้ก็เป็นชาววิงก้านะครับเพื่อนๆ อู้ตัวนี้ก็แพงอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ ดูดีกว่าซองเมื่อกี้เยอะเลยแถม inform อีกตั้งกี่ใบเนี่ย5ใบได้ไหมเนี่ย ใช่ <laughs> ตัวนี้ skill 4 weak 4 technical ทอง quick first step pace 98 ลงแล้วเคมเต็มเลยด้วยนะเนี่ย วิ่งกันหน้าตั้งแน่นอน นะครับ แล้วก็ลงกองหน้ามี Advance 2 Plus ด้วยนะ ลงทางซ้ายก็มี Inside Forward ให้ด้วย ตัวนี้จะประมาณ 270,000 เลยนะครับ ถือว่าดูดีมีระดับเลยนะเนี่ยสำหรับซองนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อยู่ดีอะครับ เราอยากได้แพงกว่านี้อีกเยอะเลย โอเคเพื่อนๆ เอาการ์ดซ้ำมาทำไอคอนกันนะ โดยผมจะตั้งคตินะวันนี้ ถ้ามันได้ตัวที่ราคาเกิน1ล้านนะผมจะเปิดต่อนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ผมจะกลับไปเปิด 2-3 แพ็คสุดท้ายใน store แล้วก็จะปิดคลิปนี้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครนะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาสออกไอคอนหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมีโอกาสออกตัวดีๆอยู่นะ แล้วก็เป็น1ใน4ด้วยนะครับลุ้นได้หลายใบเลยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ลองดู มา ตัวแรก คาเรสปูโยดีใจทำไม เอ็ดวินวันเดอร์ซาแต่เป็นตัว base อะผมไม่แน่ใจว่าตัวเซนโทเรียมันมีหรือเปล่าแล้ววินฟานเบอร์ซี่และตัวสุดท้าย ช่วยทีนะ โซแคมเบล อย่างนี้ต้องเลือกตัวไหนเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย มีแต่ตัวดีๆคือวันนาซาตัว base ผมเฉยๆแล้วนะผมว่าคงสู้คาซิยะใน SBC ไม่ไหวแล้วนะครับขนาดตัวท็อปที่ผมใช้อยู่ยังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ ผมต้องเลือกอะไรวะเนี่ยไปต่อไม่ถูกเลย โยคงไม่ใช้หรอกเนาะงั้นผมเลือกเอา rate สูงสุดแล้วกันโอเคพอ อันนี้แล้วกันนะครับ Deluxe Grassroot Greats การันตีอันนี้จะเป็นซองแพ็คที่ได้การ์ดน้อยหน่อยนะเป็น84 84คูณ10แล้วก็การันตีว่าได้1ตัวและตัวที่การันตี88ขึ้นไปเปิดครั้ง 1,500 ได้การ์ดน้อยแต่ดีแค่ว่าขายได้เฉยๆถ้าเพื่อนได้ตัวเมื่อกี้อย่าง 2-3 แสนผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะถ้าเราขายได้สัก 2-3 แสนจาก 1,500 อันนี้นะครับ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเขียววะ ไอคอนหรือเปล่า เฮ้ยก่อนหน้านี้มันไม่เขียวเลยนะเว้ย ผมก็อุตส่าห์ดีใจแม่ง อะไรวะนี่คืออะไรเนี่ยทำไมมันเพิ่งเขียวซองแรกเนี่ยวันนี้เปิดไปตั้งนานแม่งแต่มันก็ดีตอนที่ได้เงินนั่นแหละแต่มันก็ยังน้อยนะเมื่อกี้ที่จะขายเท่าไหร่100,000เหรอไม่คุ้มเลยอ่ะ <laughs> อ่ะลองอีกทีนึงสิ เฮ้ยเขียวหรือมันแก้มาหลังตีหนึ่งหรือเปล่าตีหนึ่งมันแก้บั๊กแล้วหรือเปล่า ใครวะเนี่ย ก็ยังไม่แพงอ่ะ ไม่แพงครับที่เราเรนโซ่20,000กว่าเหมือนกัน inform 2ตัว <laughs> จะทำให้รู้สึกดีขึ้นไหมไม่รู้ไม่แน่ใจโยนขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ วันนี้ดีสุดก็คือชาวิงก้าเนาะไอคอนแคมเปญเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเละเทะ trade in ก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออก เหลืออีก 1,600นะครับเดี๋ยว 2,600เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยแล้วกันเดี๋ยวเปิดอันนี้2อันแล้วก็เปิดอันนี้อันนึงเนาะนะครับอ่ะลองดู ลุยกันเลย ผมว่ามันแก้มาว่ะดีแล้วนะที่มันแก้เพราะว่าที่ผ่านมาเราเปิดไม่สนุกเลยเพราะว่าเราไม่เห็นสีเขียว อย่างน้อยก็ได้ลุ้น walk out ไม่ต้องมานั่งแบบเปิดกดเข้ามา skip แล้วก็ค่อยมาลุ้นว่าเราได้ตัวอะไรนะครับอีกหนึ่งอัน เขียวนะอันนี้แต่เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับผมว่าเป็นตัวไม่ตึงแน่ๆเลยนะ จากลาลิก้าหญิงนะครับมันจะมา2ตัวบ้างไหมอ่ะ2ตัวได้เปล่า ตัวเดียว เป็นกาเซียนะครับของแอตเลติโกมาดริดหญิงฮีโร่ไม่เจอสักตัวเลยผมอยากได้ยับสตัมมากยับสตัมหรือไม่ก็ แบบไอคอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ออกมาให้เลยนะครับโอเคและอันนี้คืออันสุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแต่ว่าการได้ดีไม่ดีเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะถือว่าเปิดไปสนุกๆไปนะครับเพื่อนๆมาเปิดการอาจจะได้ตัวดีๆจากในนี้มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าจริงๆเพื่อนๆก็อาจจะได้ตัวดีๆจาก SBC ก็ได้ครับมันไม่จำเป็นต้องมาเติม point เขียวตลอดนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากลุ้นแล้วอยากเพิ่มโอกาสในการได้ถ้าเกิดเราเติมไปเราก็มีแพ็คเปิดมากกว่าคนอื่นเนาะก็เป็นการหานักเตะในทีมได้โดยเฉพาะเพื่อนที่เพิ่งเล่นได้ point เขียวมา 4,600 เนี่ยก็ลองเปิดๆตามๆนี้มาก็ได้ครับอย่างน้อยก็ยังได้เงินหรือไม่ก็ได้การ์ดเอาไปแลกนักเตะต่อใน SBC หรือว่าหาเงินไป Evolution นักเตะก็ยังดีนะครับหรือจะเอา point เขียวตรงนี้ไปจ่าย Evolution ได้เลยนะครับเพราะว่า Evo ช่วงนี้มันมีอันที่เสียเงินเยอะเพื่อนๆก็ใช้ point เขียวแทนไปเลยนะครับอย่างเช่นมาราโดน่าอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับผมว่าใช้ point จะคุ้มกว่านะก็เอา point ไปทำตรงนู้นก็ได้หรือจะเอามาลุ้นตรงนี้ก็ลองเลือกดูได้ค่ะนะครับเพื่อนๆถ้าเป็น promo อื่นก็พยายามเปิดอันที่มันเป็นลาย promo นี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นอันที่คุ้มที่สุดนะ ตัวเดิมเลยอะแต่ตอนนี้ต้องมาลุ้นว่ามันพลิกเป็นใคร พาสกาลกรอฟนะครับจากลีดยูไนเต็ด อีกแล้วอ่ะเฮ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ย แพ็คขายได้นี่หนักเลยนะเพื่อนๆไม่คุ้มเปิดเลยนะครับผมว่าเอา untrade ดีกว่าแล้วเพื่อนๆก็ค่อยเอาการ์ดไปย่อยแลกเอาเนาะเพราะว่า 1,500 นะถือว่าเทียบกับ 2,500 fodder นี่ห่างกันเยอะเลยดีแค่ว่าขายได้เฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดลงที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอขอบคุณโยด้วยนะครับที่เอา ID มาให้ยืมเปิดในวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มีคลิปแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นของโยทั้งนั้นนะครับถึงแม้วันนี้จะไม่มีตัว ID มาให้โยแต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่แล้วก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนคนไหนนะครับจะเข้ามาในกลุ่ม Discord หรือกลุ่ม Facebook หรือว่าจะไปติดตามผมใน Facebook เนี่ยเผื่อผมจะได้ลงรูปลง stream ไว้อะไรเงี้ยเป็นแจ้งเตือนเพื่อนๆก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาจอยกันได้เลยนะครับเผื่อมีอะไรมาให้ช่วยกันเนาะนะครับเพื่อนๆโอเคปิดเลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ